แม่กิ่งพาน้องมาหาหมอแล้วนะคะ มาตรวจสุขภาพกันนะลูกนะไม่เป็นไรนะ มีเสียงตกใจเหรอลูก จริงๆเห็นเขาบอกว่าเชื่อง ไม่เป็นไรนะลูกนะตรวจสุขภาพนะลูกนะ สวัสดีค่ะ สวัสดียาม ดึกค่ะยามมืดแล้วค่ะ แม่กิ่งให้ดู เด็กๆพอมีสมาชิกเข้ามาในบ้านใหม่ พากันมาลุมล้อมค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มข้างล่างหรือกลุ่มข้างบนค่ะดูนะคะ พากันมาต้อนรับสมาชิกใหม่กัน ฮะอยากรู้อยากเห็นไปหมดพวกเราเนี่ย ฮะ ไหนเรามาดูซิสมาชิกใหม่ใครนะ เนี่ยค่ะสมาชิกใหม่ของเรา สมาชิกใหม่ หนุ่มน้อยที่เอามาจากคอนโดนะคะ แม่กิ่งขอถ่ายนอกกรงนะคะ อันนี้คือสรุปแล้วว่าแม่กิ่งเอาน้องมาอยู่บ้านแม่กิ่งได้แล้วนะคะสำหรับเด็กน้อยที่อยู่ใต้คอนโด ก็เท่ากับว่าเจ้าของใหม่ที่จะรับน้องไปอุปการะ เขาตั้งชื่อให้น้องว่าชื่อทาโร่นะคะ เราเรียกน้องว่าน้องทาโร่กันนะคะ หนูชื่อทาโร่แล้วนะลูกนะ หนูชื่อทาโร่แล้วนะครับ ยังตื่นกลัวอยู่ค่ะ พอดีแม่กิ่งเพิ่งพาน้องไปหาหมอตรวจสุขภาพ แล้วก็ผลออกมาก็คือว่า เรื่องหัดแมวเรื่องลูคีเมียอะไรพวกนั้นไม่มีอู้ไม่มีดูสตูนนะคะดูสตูนไม่มีค่ะไอ้ที่เป็นโรคลักษณะติดต่อนั่นคือน้องปลอดหมดไม่มีแต่ว่าสิ่งที่เราเจอก็คือเจอว่าน้องมีค่าไตสูงค่ะ มีค่าไตสูงเหมือนกัน ดูนะคะ ให้ดูใช่ย่อยซะที่ไหนสตูนน้อยของเราเนี่ย อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากับพี่ๆปีนป่ายกันใหญ่เลย น้องมีค่าไตสูงค่ะก็ วันนี้ก็เลยแม่กิ่งก็ให้คุณหมอทำทุกอย่างเลยทั้งตัดเล็บแล้วก็หยอดเห็บหมัด แล้วก็ตรวจเช็คลิวคีเมียตรวจเช็คเอดส์ตรวจเช็คหัดแมว แล้วก็ตรวจเลือดน้องค่ะ ก็ผลค่าเลือดของน้องก็คือเนี่ยค่ะคือน้องมีค่าไตสูงค่าของเสียสูง ค่าของเสียนี่เยอะเหมือนกันเยอะมากๆที่มี ขึ้นมาก็เลยแม่กิ่งก็เลยให้คุณหมอให้น้ำเกลือน้องในวันนี้ไป แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะเอาไปให้น้ำเกลืออีกค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะเอาน้องไปให้น้ำเกลืออีก ก่อนอื่นแม่กิ่งก็ต้องขอกราบขอบพระคุณคุณพลมากๆเลยนะคะ คุณพล FC ผู้ใจกล้า ที่วันนี้ ไปเอาน้องที่คอนโดมาให้แม่กิ่งค่ะ แล้วก็พอคุณพลเอามาก็มาส่งต่อให้กับFC อีกท่านหนึ่งค่ะ FC ใจบุญอีกท่านหนึ่ง ที่รับช่วงต่อจากคุณพลแล้วก็เอามาให้ส่งให้แม่กิ่งถึงบ้านเลยค่ะ แม่กิ่งก็ต้องกราบขอบพระคุณท่านมากๆเลยนะคะ พอดี ผู้ใหญ่ใจบุญท่านที่สองท่านไม่ขอเอ่ยนามค่ะ แม่กิ่งก็ต้องขอกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจบุญทั้งสองท่านเลยนะคะที่วันนี้ช่วยเป็นธุระให้แม่กิ่ง ไปรับน้องมา เพราะว่าเนาะถ้าเกิดว่า ไม่รับน้องมาน้องก็คงจะอาการทรุดลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะถ้าน้องไม่ได้ดูแลรักษา ชีวิตหนึ่งนะลูกนะ ชีวิตน้อยๆชีวิตหนึ่ง ที่เป็นชีวิตของแมวจรก็แบบนี้ค่ะ เป็นอะไรที่ค่อยรู้สึกดีใจโล่งใจเพราะว่าเมื่อคืนอย่างที่แม่กิ่งบอกนะว่าเมื่อวานนี้ แม่กิ่งไปรับน้องแล้วไม่สามารถเอาน้องมาได้เพราะว่า มีคนเขา บอกเขาเป็นเจ้าของ แต่ก็วันนี้ก็มี แต่วันนี้เราก็สามารถไปเอาน้องมากลับมาได้แล้วค่ะออกจากที่ตรงนั้นได้แล้ว ก็ถือว่าเป็นบุญของน้องค่ะแล้วก็ น้องก็จะได้ไปอยู่ที่ใหม่ เป็นมีผู้ใหญ่ใจบุญท่านเมตตารับอุปการะน้องค่ะ คือคุณพี่มน เป็นผู้อุปการะน้องค่ะ แม่กิ่งก็หวังว่าชีวิตวันข้างหน้าน้องจะ เป็นชีวิตที่ดีชีวิตที่สดใสสำหรับน้องค่ะ เพราะแม่กิ่งก็ภาวนาให้ค่าไตของน้องอ่ะ เป็นแค่ช่วงค่าไตที่ร่างกายน้องอ่อนแอเฉยๆไม่ใช่ไตถาวรอย่างมองค่ะ อย่างมองของเราก็คือเป็นเหมือนเป็นลักษณะไตเรื้อรัง ต้องรักษากันต่อเนื่องตลอด แม่กิ่งก็ภาวนาแค่ว่าช่วงนี้ร่างกายน้องขอให้เป็นค่าไตแค่ช่วงหนึ่งช่วงระยะหนึ่งรักษาหายก็คือหายค่ะ ขอให้น้องเป็นแค่ตรงนั้น วันนี้ก็เช็คน้องว่ามีไข้หรือเปล่าด้วยนะคะ ก็คือน้องไม่มีไข้ค่ะวันนี้ก็ถือว่าปกติ ถ่ายพยาธิด้วยนะลูกนะทำทุกอย่างเลยวันนี้ตรวจเช็คทุกอย่างเลยค่ะ แม่กิ่งเองก็ต้องขอกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจบุญทั้งสองท่าน นะคะที่ได้ทั้งสามท่านนะคะที่ได้เมตตา ไปรับน้องมาส่งให้แม่กิ่ง ขอบพระคุณจริงๆเลยค่ะ หนูปลอดภัยแล้วนะลูกนะ ทาโร่ปลอดภัยแล้วนะลูกนะ แต่แม่กิ่งจะเปิดกรงถ่ายให้เห็นหน้าน้องชัดๆค่ะ ยังไม่อยากออกจากตะกร้าครับ อู้สตูนสตูนสตูนไม่เอาลูกไม่เอาไม่เอาสตูนไม่ปีนนะลูกนะอู้ยสาวน้อยของแม่นี่ ปีนค่ะปีน เนี่ยค่ะ ยังไม่ยอมออกจากตะกร้า แม่กิ่งก็เลยเอาตะกร้าวางไว้อย่างนี้ก่อนเดี๋ยวให้น้องออกเอง กระโดดขึ้นชั้นเองค่ะ พอดียังไม่ได้เช็ดหน้าเช็ดตาให้น้องค่ะเพราะว่าเดี๋ยวแม่กิ่งค่อยทำความรู้จักกับน้องไปก่อน FC เห็นแบบนี้ก็คงดีใจชื่นใจกันนะคะที่น้องได้รอดปลอดภัยออกมาจากที่นั่นแล้ว ก็หวังว่าวันข้างหน้าน้องจะอยู่ดีมีสุขสุขสบายค่ะ เพราะว่าผู้ใหญ่ใจบุญที่จะรับน้องไปอุปการะก็ดูแล้วท่านก็มี ใจเมตตาน้องเยอะเหมือนกันค่ะ โอ้ยเด็กๆลูกออกมา เด็กๆก็อยากปีนเข้าไปค่ะปีนเข้าไปทักทายพี่เขา ไหนไหนไหนเด็กพวกนี้มันเป็นอะไรทำไมมันคึกคักคึกคักกันอย่างนี้ดูสตูนสตังนะคะ สนุกกัน ตอนนี้ถึงคิวทองหยดแล้วลูกอู้ถึงคิวทองหยดอยากมาเห็นทักทายพี่เขาใช่ไหม นะลูก ทองหยดอยากมาทักทาย ส่วน ทองอินก็ไม่ยอมหนีหายไปไหนค่ะ แต่ละคนยื้อตัวอยากดูพี่เขา ตอนนี้บ้านแม่กิ่งก็ฝนตกอีกแล้วค่ะ ฝนตกตลอด เด็กๆก็พากันหลับกันนอนกัน ดูบางคนแต่ละคนก็ตะมุตะมิปุ้ยมุ้ยปุ้ยมุ้ยหลับไหล อากาศก็ดี จริงๆเวลานี้เป็นเวลาที่เด็กๆเขาจะนอนกันค่ะ และพอดีฝนก็ตกด้วยอากาศก็ยิ่งดีใหญ่ แต่สตูนน้อยอะสิฮะ สตูนน้อยของแม่เนี่ยไม่ยอมหลับยอมนอนเลยลูกฮะ อุ้ยสตูนน้อยเนี่ยไม่ยอมหลับยอมนอนเลย สนุกคึกคักคึกคักได้ตลอดเลยเราเนี่ย เก่งกล้าเก่งกล้าตั้งแต่พุงยุบเนี่ย ตั้งแต่พุงยุบนี่เก่งค่ะ เก่งมากๆสตูนน้อยของเรา ออกมาออกมา งั้นวันนี้แม่กิ่งอัปเดตแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่งค่ะว่าเป็นยังไง เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ต้องพาน้องไป ให้น้ำเกลืออีกค่ะแต่ว่าถ้าแม่กิ่งจับน้องไม่ได้ก็เดี๋ยวเรียกน้องพยาบาลที่อยู่โรงพยาบาลมาจับให้ค่ะเพราะว่าแม่กิ่งคุยกับคุณหมอไว้แล้ว ช่วงนี้ก็คงจะให้น้ำเกลือน้องทุกวันก่อนค่ะ เผื่อค่าไตน้องจะดีขึ้นเรื่อยๆ พี่ทองหยิบทำไมฮะ เกเรอะไรลูก เกเรกับพี่เขาทำไมทองหยิบของแม่เกเรกับพี่เขาทำไม ฮะชุดรอเนี่ย ชุดรอของแม่เนี่ยเกเรกับแม่ทองเพิ่มทำไมลูก ขู่แม่ทองเพิ่มค่ะเมื่อกี้ ดู ดูซิดูซิหนุ่มน้อยพุงสีชมพูเนี่ย ถุงทองเพิ่งมาเหรอลูกฮะ อ๋อเพิ่งมาเห็นเพิ่งจะมาทักทาย เมื่อกี้ไม่ได้มาทักทายค่ะถุงทอง เห็นคนอื่นถอยห่างแล้วเพิ่งจะกลับมาทักทาย นอนนิ่งๆเลยนะคะ นอนนิ่งๆไม่หือไม่อือแต่ตอนที่อยู่โรงพยาบาลก็มีบ้างอยู่ค่ะ มีบ้างอยู่แต่ตอนนี้นิ่งมากนั่งมองคนโน้นทีคนนี้ที น้องๆก็พากันมายื้อดูกัน งั้นแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบพระคุณค่ะ กิ่งให้ดูท่านอนของลูกสาวค่ะ ลูกสาวสตูลของเราดูท่านอนสิ ดูไม่จืดเลยอุ้ยอาชาอาชาเลยลูกฮะ ดูค่ะ